เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระพรหมบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รับอาราธนาจากรัฐบาลประเทศภูฏาน ให้เดินทางเยือนอย่างเป็นทางการเพื่อศึกษาและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นด้านการพระพุทธศาสนา ระหว่างไทยและภูฏาน โดยได้รับการถวายการต้อนรับอย่างดียิ่ง ซึ่งวันแรกได้เข้าพบท่านลิมโบเชอริงวังชุก ประธานศาลสูงสุดภูฏาน โดยแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นด้านกระบวนการยุติธรรมของภูฏาน ที่ใช้กฎหมายอาณาจักรและพุทธจักรควบคู่กันไปในการตัดสินคดีความ จากนั้นได้พบปะกับท่านลิมโบโซนัมท็อปเก อดีตประธานศาลสูงสุดภูฏาน ซึ่งเป็นผู้วางนโยบายของประเทศและยกร่างรัฐธรรมนูญของภูฏาน ที่นำพื้นฐานด้านพระพุทธศาสนาเป็นต้นแบบแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายปกครองของภูฏาน ได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นด้านพระพุทธศาสนาและการศึกษา พร้อมเชิญเข้าร่วมการเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลกที่ประเทศไทยในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ จากนั้นคณะได้เดินทางจากเมืองทิมปูสู่เมืองปูนาคา โดยเส้นทางที่ผ่านเป็นภูเขาสูงชัน ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมง เมื่อเดินทางถึงได้เข้าไปยังปูนาคาทรง ซึ่งเป็นศูนย์การบริหารกิจการคณะสงฆ์ประกอบด้วยสถานที่ปฏิบัติงานของมหาเถรสมาคม ที่พำนักสมเด็จพระสังฆราช วัดและศูนย์ราชการ ศูนย์ประสานงานของคณะสงฆ์กับฝ่ายบ้านเมือง และที่พำนักของข้าราชการฝ่ายบ้านเมือง โดยจัดแบ่งสถานที่ออกเป็นสัดส่วน ซึ่งได้รับการถวายการต้อนรับจากท่านริมปูเชสุกลาโลเพนซัมเทน ดอจี รองสมเด็จพระสังฆราชรูปที่หนึ่ง และท่านริมปูเชเลช็อกโลเพนชังเกดอจี รองสมเด็จพระสังฆราชรูปที่สอง พร้อมได้ประกอบพิธีตามประทีปบูชาพระศากยมุนี พระประธานประจำอุโบสถ และเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นด้านพระพุทธศาสนาระหว่างสองประเทศ และได้อาราธนาผู้แทนคณะสงฆ์ปูตาน เดินทางไปร่วมพิธีวิสาขบูชาโลกที่ประเทศไทย ในภาคค่ำได้พบกับท่านดาโชพาซังดอจี อดีตโฆษกรัฐสภาภูฏาน ซึ่งได้ทำหน้าที่ประสานงานและถวายความสะดวกในการเดินทางเยือนปูตานตลอดตั้งแต่วันแรก สำหรับพระพุทธศาสนาในปูตาน เป็นพระพุทธศาสนานิกายวัชรยาน ที่ได้รับอิทธิพลจากทิเบต ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในประเทศปูตานแห่งนี้ ที่มีการวัดผลมวลรวมของประเทศ เป็นผลมวลรวมความสุขแห่งชาติ ซึ่งมีผลมาจากพระพุทธศาสนาเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิต